เขาอยากเก็บเราไว้ทั้งสองคน ผมขอพูดเป็นเรื่องของฝั่งผู้หญิงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ประมาณว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามจะใช้สงครามประสาทกับเรา ให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเจ้าของคือเขา ความแตกเราโกรธมาก เราก็จึงคุยกับผู้ชายว่าจะเอายังไง คุยเสร็จปุ๊บผู้ชายบอก ขอโทษไม่รู้จะทำยังไง หนักครับ ใครที่เลือกถูกหรือเห็นคุณสำคัญเขาจะไม่พูดแบบนี้ มันมีโอกาสได้สองอย่าง อย่างแรกคือเขาอยากเก็บไว้สองสองคน อย่างที่สองคือคุณไม่สำคัญกับชีวิตเขา สิ่งที่มันแย่กว่านั้นเกิดอะไรขึ้น พอเราโกรธปุ๊บ คนพวกนี้ที่เขาเห็นคุณเจ็บ แต่เขารู้อย่างหนึ่ง คนที่เจ็บมักจะเป็นคนที่ลงทุนในเรื่องหัวใจมากกว่า และแน่นอนครับว่าคำว่าลงทุนเรื่องหัวใจมากกว่า ก็มักจะเป็นคนที่เสียเปรียบหรือเป็นไพ่รอง เขารู้ว่าคุณไม่กล้าหือกับเขา ดังนั้นโชคร้ายของเพื่อนที่เป็นคนที่ดีๆนะครับ พอคุณไปพูดเรื่องอะไรปุ๊บที่เขารู้ตัวว่าเขาผิด สิ่งที่พวกเขาทำได้คือหนึ่งเงียบ สองเปลี่ยนพลังของคุณที่คุณอารมณ์เสีย เปลี่ยนเป็นเขาโกรธที่คุณจับได้ว่าเขามีคนอื่น หลักการเดียวคือคนที่ไม่ลงทุนกับความรักมักจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสมอ แต่คนไหนก็ตามที่เป็นคนทุ่ม พยายามจะบอกเขาว่าเราโกรธนะ พอเขาอารมณ์เสียกลับมาปุ๊บคุณหงอยเลยครับ แล้วก็บอกว่าเราคืนดีกันไหม เราให้อภัยนะที่ผ่านมาถือว่าเป็นโมฆะก็ได้ ถ้าเป็นกรณีนี้นะคุณเป็นไพ่รอง ไพ่รองเนี่ยมันบอกว่าคุณกำลังกลัวว่าคุณจะเสียเขาไป คุณไปด้วยเรื่องอย่างหนึ่ง แต่สุดท้ายพอเขาคุยกับคุณปุ๊บกลายเป็นเฮ้ยกลับมาหาคุณว่าเพราะคุณไม่ทำอย่างนั้นเขาถึงต้องทำอย่างนี้ กลายเป็นฉันผิดเว้ย อย่าหลงประเด็น แล้วพอเราหลงประเด็นเสร็จปุ๊บเราก็จะเอออกับเขา เอออกับเขาเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณเก็บมาจะคุยกับเขาจะเถียงกับเขาจะเคลียร์กับเขามันไม่ได้เคลียร์ สุดท้ายความสัมพันธ์คุณก็ดำเนินต่อไปได้ อย่างไม่เคลียร์ครับ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณโอเค รับได้ในสิ่งที่เขาจะคบกับอีกคนหนึ่งโดยที่มีคุณ ผมขอให้ให้คุณ happy ไปเลยแล้วกัน แต่ถ้าใครไม่โอเค แล้วสิ่งที่พวกเราพลาดคือ การที่เราไม่รักษามาตรฐานของเรา มันทำให้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่เราคบเนี่ยเขาไม่เกรงใจ เขาไม่ให้เกียรติคุณ เพราะแค่นี้คุณก็ยังยินดีที่อยู่กับเขา ถ้าความสุขคุณคือการอยู่พร้อมกันสามคน อันนี้ไม่ว่ากัน อันนี้ happy ได้ แต่ถ้าความสุขคุณไม่ใช่ปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการหยุด หยุดการทำทุกอย่างให้ตัวเองเป็นไพ่รองนะครับ การทำตัวเป็นของตายคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเองไม่มีคุณค่า ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะจะเลือกเราคนเดียวเป็นไปได้ แต่ทีนี้เนี่ยเราทำตัวมีคุณค่ามากพอแค่ไหน เพราะว่าเวลาที่ใครทุกคนจะเลือกเรา เขาจะดูที่คุณค่าเป็นหลัก เมื่อคุณรักษาคุณค่าคุณได้ คุณค่าง่ายๆอ่ะผมบอกข้อหนึ่งก็คุณไม่ต้องเป็นของตายอ่ะ เมื่อเขาทำคุณเจ็บ คุณต้องพูด เมื่อใครสักคนหนึ่งทำร้ายคุณ คุณต้องถอยออกไป วิธีการง่ายๆ คือหยุด หยุดทุกอย่างที่คุณคิดที่จะทำให้เขามารักคุณหรือมาตัดสินใจเลือกคุณเพียงคนเดียว หลักการคือ push pull แรงกัน ยิ่งคุณผลักเขายิ่งถอย ยิ่งคุณผลักเขายิ่งถอย ตอนนี้ให้ไตร่ตรองดูว่าใจคุณรับได้หรือรับไม่ได้กับการที่เขาจะมีคนสองคน ถ้าคุณรับไม่ได้จงอย่าอยู่ในสถานการณ์นั้น ดังนั้นอย่าทำตัวเป็นไพ่รอง ถ้าคุณไม่อยากจะเป็นไพ่รอง หรือไม่อยากอยู่ในเกมของใคร คุณจงลุก เมื่อคุณย้ายตัวออกจากกระดานนั้นไป ไปอยู่ในเกมของคุณ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะเขาควบคุมคุณไม่ได้ เมื่อเขาควบคุมคุณไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่น่าสนใจกว่าคนอื่นๆที่เขาสามารถควบคุมได้ในกระดานของเขา สุดท้ายตัวเขาต้องยอมมาอยู่ในกระดานของคุณ และให้คุณควบคุมในที่สุดนะหลักการมีแค่นี้ง่ายๆนะฮะ ความเจ็บคุณเลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการทนอยู่กับความเจ็บที่มันเรียกว่าความทรมานเนี่ย คุณจะทนไปเพื่อใคร และมันความทรมานระยะยาวอ่ะ มันจะคุ้มหรือเปล่า แล้วคุณจะทนได้นานแค่ไหน ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Live to Love วันนี้พบใหม่คราวหน้ากับ Live to Love วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปึ้งปึ้งปึ้งฮะ